สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวน้องก็มีคำสัตย์กับรองคำสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวนี้สนใจแค่อยู่หน้าจอนี้เป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งนะครับ700,000 บาทไม่รวมเสมอหนอนนะครับสวัสดีครับพี่เล่า
สวัสดีครับ
ผมมาอีกงานสายหัวชนนะครับพี่บ้าเชิญนำตัวจังเลยครับ
เจตี้ครับ
ครับผมอยู่ใครคนไหมครับ
ไข่โก้ โตก่อร่างครับ
ขายโคอะไรนะ
จังโตก่อร่างครับ
ช่างต่อก่อสร้างนะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลังด้านไก่ตรง
โค
ล้านตาเกนด้วยลูกนาครับ
ครับผม โคหลังซัดไก่ทองล้านแต่แก้โลวาลุงหนานะครับน้องเขาอยู่กี่ปีครับ
ครับ อายุ8-9 ปีครับ
8-9 ปีไม่รู้ไทยยันไม่พอยันได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้แล้วน้องพังมาชมที่ทางครับลุงหนา
สองครั้งครับ
ต้องการทางเราสุดหนาได้มาครับ
เข้าแก้วครับ
ขอแกหลังสการนะครับทุกคู่ลมนี้ว่างกี่นาทีครับ
20 นาทีครับ
วิชาทางชนน้องไหมครับพี่
เรื่อยๆครับ
เหลือไก่คลาสสิกนะครับพาน้องคนกี่วันแล้วครับ
ครับ ประมาณ8-9 วันครับ
8-9 วันแล้วครับยืดที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะครับ
ครับ
ลุงหนาทุกคู่ลมนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
สมบูรณ์ครับ
ดอนไหลกี่เลยไหม
ดอนครับ
ดอนพากันว่าใครดอนนะ <laughs> พาเราเดินกันกี่โลครับ
ประมาณ4 โล
4 โลเดินที่กี่เชือกครับพี่
เดินจากเดียว
เอาอยู่นะเราก็จะเหมือนเดี๋ยวพุ่งนะ
ครับ
ยานี่ให้เองลูกสาวทีมงานมาให้ที่บ้านติดแปลงเองครับ
แบ่งยิงครับ
ติดแปลงเองนะครับเราที่มวลชนตอนนี้ในสายตาของพี่บ้าจะลุงหนาวมีความสดกับรองความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กับที่มวลชนครับ
100% ครับ
100% ผมยิ้วผมแทงผมมาทานแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังที่เอฟซีหรือผู้ติดตามของลุงหนาวหรือว่าโคหลังซัดไก่ทองลั่นตาแกนนะครับ
ครับ ฝาก FC มาช่วยเชียร์ไอ้นากันนะครับ
ครับผมให้น้องเข้าเบี้ยวชัยชนะเอาเงินแท้ลูกขายนะ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับโคหลังซัดโคหลังซัดไก่ทองลั่นตาแกนหล่อลุงหนานะครับสนามกีฬาชิงโกบานบ่อหลอนะครับคู่ที่ทำการชมในวันที่
ครับ ครับ
13 พฤษภาคมนะครับเป็นคู่ที่ 6 ในรายการนะครับเจอกับ โคดุกดังเสื้อหรือว่าปอ สั้นช้างนะครับคู่ที่ทำการชน700,000 บาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงคุ้มค่าพี่บ้านลุงหนาเอาเบี้ยวชัยเอาเงินแท้ลูกขายนะครับสรุปวันนั้นได้เนี้ยนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออ